ทั้งหมดตรง ทั้งหมดทำความเคารพท่านคณะกรรมการปฏิบัติ สวัสดีค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 10/2 มีสมาชิกทั้งหมด 40 คน ลา 3 คนค่ะ พร้อมที่จะได้รับการประกวดมารยาทไทยแล้วค่ะ
ทำไมเราไม่มี
การไหว้ระดับที่ 1 ไหว้พระปฏิบัติ การไหว้ระดับที่ 2 ไหว้ผู้ใหญ่ปฏิบัติ การไหว้ระดับที่ 3 ไหว้บุคคลเสมอกันปฏิบัติ ทั้งหมดทำความเคารพท่านคณะกรรมการปฏิบัติ ขอบคุณค่ะ ทั้งหมดขวาหัน
เอาไปเลยที่โปรย
ดูง่ายดี
ถ่ายรูปก่อนนะ
มันคือประจำชั้น
โอ้ย